บอส
โอเคครับณตอนนี้เรากลับมากัน part 2
ตีธรรมดาก็พอแล้ว กูมัวแต่ชาร์จไว้ยิ่งเสียเวลา
ไอ้พวกนี้ก็คุยกัน
ถ้าเวลายิ่งน้อยยิ่งได้โบนัสไม่ใช่ไง
ยาว ยาวเลยงานนี้ยาว
ก็เอาเวลาเร็วๆเลยจะได้โบนัสอ่ะ
part สอง part สองต้องลุยต่อ
นี่ใช่เสียอะไรโป๊อ๋อ
ไอ้พวกนี้
ตอนนี้กี่เปอร์เนี่ย
กี่เปอร์ละ
64
64
ไปละ
เกือบเต็มละเกือบเต็มละให้เต็ม 100อ่ะ
เดี๋ยวลงในสักตาหนึ่ง
สรุปดราก้อนเดทอ๋อ
ลงเนส
เดี๋ยวไปละ
เราสรุ
เออกูก็ว่าเริ่มดึกแล้ว
ปได้แล้วนะครับ ว่าพวกมันเล่นเกมอะไรกันก็คือ
กูให้คนในกิวฟาร์มแม่
Dragon Nest ลงดันท้ายก่อนน้องครับเด็กน้อยครับไปนอนแล้วครับ ไปเลยนักสู้ครับ ฟังบทนะครับเฮ้ยมันเงียบกันแล้วมันรู้ตัวปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน
มันปิดไมค์อยู่เนี่ย
มันจะมีกล่องราชาด้วยนะมันเป็นของเกมนะ
มีกล่องราชา
ของราชาคืออะไรวะ
Dragon Nest กูไม่เคยเล่นว่ะกามเคยเล่นครั้งหนึ่ง
ในนี้น่าจะมีของอยู่ มันจะอยู่หน้า
ครั้งสองครั้งเวล 20มั้งคือ
ทางเข้าบอสอะแหละ เมื่อกี้มองแล้วไม่มี
ก็ไม่รู้มันคืออะไร
ผมมิโนทอร์
มิโนทอยกูยังไม่เคยสู้กับมันเลย
อืม เปล่า
ผมแบบเนี้ยนะ
มันจะได้
แบบ
มันได้มีทุก
นี้
map แหละแหมกล่องราชา
มีทุกแมปราชา
แอค
อ๋อแต่มันหายาก
แอคทีฟ
อาเบะคิงบ้างวะ
ไปสำเร็จ
ใช่ไออาเบะแมนบ้าง
แต่มันหายากไง
เดี๋ยวกล่องมันจะโผล่มาเองแหละถ้ามีดวงอะ
หรือเจอกล่องราชาพิฆาต
มันเป็น 1 ใน 100ใช่ไหมนั่นน่ะ
1 ใน 100
บางคน
เออเพลงมันร้องไงวะลืมละ
มันแบบอะไรอะ เคลียร์เคลียร์คนเดียวอะแล้วพอมันไม่เจอก็ออกดันเลย
ฟัง ดัน
มันวิ่งหากล่องราชาอย่างเดียว
กล่องราชา
แม่งโคตร
มันจะมีดันที่ map เล็กๆด้วยอะ
จริงอะ
มันก็จะวิ่งหากล่องราชา
โอ้โหกล่องราชามันดีงี้นี่เอง
ไม่กูกดไม่เคยจะทันเลยวะ
กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
ก็รัวๆเลย
รัวๆโคตรนูบอ่ะ
กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
ลงอีกสักตาหนึ่งกูก็24ไปลงมิโนทอร์ได้
มิโนทอร์24อะไรวะ
เนี่ยปกติตอนในไอ้ก็ไม่มีที่ซ่อมของหน้าดันนะ
อ๋อใครทักเฟซมาตูดุ้งครับ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ใช่กูเห็นมีตั้งนานแล้ว
มีนานละ
เมื่อก่อนนะไม่มี
ที่แต่เล่นรอบที่แล้วอะไรนะเว้ย
จริง จริงป่ะจริงป่ะ
เมื่อก่อนตอนแพทสัก40ดิแหม
แต่
โอ้โหดิแหม
แพท 40 ที่อะไรนี่แพทเป็น100บ้าหรอ
เป็นร้อยเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอพี่ไม่ใช่
ไม่แพ ทเวล 40
อ๋อโอ้โหเหี้ยโคตรนานกูมาเล่นก็50ได้
เล่นไป
ไอตอน
แหมเมื่อก่อนลำบากต้องกลับดัน
มันเปิดเกมครั้งแรกอ่ะมันตัน30ไง
ตัน30
ตัน
30 กำลังแจ๋วปะ
24 ไว้ครั้งแรกอะ ต้องต่อไปก็ 32
24กูตันแล้วดิเย้กูไม่ตันแล้วเว้ยกูไปโม้ได้
เอาโมได้โมได้ไปโมเลย อย่าลืมมาโม้ให้ฟังนะ
ต่อไปก็ตัน32
อ้าว ฟังครับ
ถ้างานมันไอ login ต่อเนื่องมันมีมากสุด24วัน
บ่นอะไรกันก็ไม่รู้สินะ
กูได้แค่6วัน แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
พอแล้วไม่โลภไม่โลภเป็นสิ่งที่ดีนะโยม
แม่งได้ของสุ่มเว้ยถ้าได้ถึง19วันอ่ะแม่งโคตรดี
จริงอะ ฟัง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 
อ๋อมันว่า
อ๋อเสียงเก้าเสียงเก้า โอ้รู้จักสภาพมันเงียบไปแล้ว จบ part เลยแล้วกันนะ
กู
เออยัง
เวลากิจกรรมใกล้หมดแล้วกูยังไม่ได้ของถาวร
เออ
แม่งเซ็ง เปิดกล่องไม่รู้กี่
เซ็ง
ก็ออนทั้งวันเดี๋ยวพวกนี้
กล่อง
โอ้ยพวกนี้ติดเกมแล้ว
ไม่เว้ยมันได้แค่มากสุด ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์มันจะได้มากสุด1 ชั่วโมงเว้ย
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์มันได้มากสุด2 ชั่วโมง
นี่รู้ดีเลยครับ โอเค
กูอยากได้จดหมายไอรินน่ะกูได้แค่ครั้งเดียวเองเนี่ย
คลิปนี้ขอแค่แป๊บเดียวพอละ
กูยังไม่จะได้ของถาวร
หลับไปก่อนเอาไม่ก่อน
มันดี ของ ไอหมวกฟักทองมันจะบวกกับ status 20แล้วก็คี 300อ่ะ
จริง อืม
แต่ว่า ไอของไอรินอ่ะ
อือฮึ
มันจะบวก ไออะไรวะ บวก status 20เหมือนกันเว้ยแต่ว่า
เออ
มันจะบวก max S ไอ max HP กับ max MP ด้วย
อือฮึ
นี่ตอนนี้กี่เปอร์เนี่ย อ้าว
91
97 97
97
91
กลับ งั้นกลับเมืองเลยน่าจะอัพแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราจบ part ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะนาน
อัพป่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ด่าอีกกลางเบยถ้าโดนด่า
9เปอร์
ต้องรับไว้นี่ก่อน
ด่าแน่นอน เดี๋ยวลง YouTube แล้วแท็กมัน
อย่ารีบก็ได้กูว่าอาจจะไม่เอา
<laughs> บายแล้วครับไปละ